เริ่มมาครับกลับมาดูกันต่อครับ4 นาที 32 วินาทีที่เหลือครับ เกมตอนนี้ 15-4 นะครับทำให้คะแนนรวมตอนนี้ครับพี่โทน
32-22ไป 10
โอ้โห พลิกกลับมาไกลเลยครับ และต้องรีบเร่งนะครับตอนนี้ ดูนะครับโอ้โหเปลี่ยนเอาน้องจอร์ดลงมานะครับของทีมแบล็คครับส่วนทีมไวท์นี่ใช้อเล็กธีรเดชครับกับน้องดำ
เอาละครับทีมไว้จะเป็นฝ่ายบุกนะครับ
อยู่
คะแนนรวมที่10คะแนน แรงมาหาช่องชุด เราได้แบ็ค
จอร์ดให้มาที่ปุ่นครับปุ่นลุยเข้ามาด้านในดูแล้ววางลูกนี้ แล้วดาวเลยปุ่นแย่งบอลมาได้อีกปุ่นกลับมายิง2คะแนน ครับโอ้โห โอ้กองเชียร์ใจเย็นนะวิ่งลงมาในสนามไม่ได้นะครับ โอ้น้องดำยิง2คะแนน โอ้โหบอลมาโอกาสของแบ็คครับพอสลุยเข้าไปโอ้โหฟาวครับ ฟาวครับ กองเชียร์ก็ส่งเสียงเชียร์กันใหญ่เลยครับต้องเร่งเกมนะครับแบล็คทีมอยู่ที่น้องพอสนะครับพอสออกมาซ้าย ปุ่นพอสมาจอร์ดใส่มาเจอกับอเล็กแล้วพิงยิงลูก อเล็กโดนสอง
อะไรกันเนี่ยทีมไว้
โอ้โห
ไปลงไป2 แต้ม
ยาวแม่นมาจากไหนครับพอหยอดในมาให้ปุ่นขึ้นลูกนี้ได้ โอ้ไว้ไปสองแต่แบล็คนำเพียงหนึ่งครับอเล็กลุยเข้าไปด้านในสะบัดคืนมานอกโอ้โหไม่ตรงใครครับนะ เป็นโอกาสของทีมแบล็คครับ
แม็กที่ต้องเร่งต้องพยายามมีการชูต2 แต้มให้มากขึ้นนะครับ
มีการเปลี่ยนตัวนะครับทีมไว้เอาบีบาสลงมาแทนที่น้องกระติ๊บนะครับ
ทีมไว้บอกเอาอีกเอาอีกครับอยากจะให้ได้2 แต้มอีกมันสะใจดีครับ
ที่พอสนะครับพอสนี่เคยไปแข่งวอลเลย์บอลมาแล้วนะครับ
จอดนอกมา ปุนมาดิมาดิปุนดูแล้วยิง
โอ้โหลองดูตรงนี้ยิงได้ฟาว การฟาวจากนอกเส้นโค้งนะครับจะทำให้ได้ยิงลูกโทษ2ครั้งนะครับ น้องปุ่นจะได้ชูลูกโทษ2ลูกครับเป็นโอกาสไล่ตามมาครับ โอ้โหจากที่ห่างๆอาจจะไล่ขึ้นมาจากจุดโทษ2ลูกนี้ก็เป็นได้ครับ ดูน้องปุ่นครับ นี่คือปืนยิงไกลนะครับ ลูกที่สองครับ ขึ้นมาได้อีกไหม ไปครับ
แล้ว
แบล็กทีมได้เปิดเข้าไปต่อครับสีขาวผลักออก เอาละครับ เป็นโอกาสของแบล็กทีมจะไล่ครับ ปุ่นกับดำนี่เล่นมหาลัยทีมเดียวกันนะครับบอสลุยเข้ามาด้านในขึ้นเอง ตวัดมาด้านหลังให้บีบาส มีจังหวะลุยเข้าไปด้านในยังไม่เข้าครับจับช็อตเองไม่ตรง ตามมาเยอะแยะออกไป ลงไปครับ และบอล มีอารมณ์ร่วมกับเกมตลอดครับโอ้โห
โอ้พี่หยวนนี่เหนื่อยกว่าคนเล่นอีกนะ
อเล็กบอกผมทำอะไรผิดครับพี่หยวน
คุณครับคุณ โอ้ให้
โอ้โห
พี่หยวน
11-17ครับช่องว่างเหลือ6คะแนนแล้ว
ไอ้คนดูกระดิ้นเลยครับตอนนี้
ดูเกมรับของจอร์จไวอาร์ครับบล็อกเต็มๆลูกนี้ บล็อกเคลียร์นะครับ แบ็คทีมจะได้เปิด shot clock เหลือแค่ 2.1 วินาทีนะครับ shot clock ในมุมของสีขาวจะมีเพียง2วิเท่านั้น
ติดจะแตกไปโดนจอร์จขวาง ตีออกมาได้อเล็กสองแต้มลูกนี้ครับ
อ้าว บอลของไวท์ทีมครับ2 นาทีสุดท้าย 17-11มาดูว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ นักกีฬาในสนามนี่ไม่รู้จะฟังใครแล้วครับ
ได้
พี่หยวนสั่งแผนเองครับสั่งแผนเองครับพี่หยวนตอนนี้
ใครไปตั้งแกน แกต้องตั้งตัวเอง
โค้ชมาผมไปบอกว่าใจเย็นพี่หยวนใจเย็น
ครับช่วยดึงจะหยวนไปด้วยนะครับ
บอลอยู่ที่บีบาสครับไอ้หน้ากระติบลุยเข้ามาด้านในเจอเควินเบรกไว้แล้วทะลุมาลองบอลลูกนี้โดนสองคน ไฮไลท์ของแบล็กทีมครับโอกาสของแบล็กทีมยังมี
เริ่มเล่นกับแบ็คทีม
จอร์จได้มาที่เควิน ดึงจังหวะถอยออกมาครับ มองเชื่อม2คะแนนแล้วจะไปตรงนี้โอ้โห บอลของทีวีไว้ครับเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆครับทุกบอล
โอ้เหรอฮะอ๋อนี่เขาเรียกเลี้ยงไม่เชื่องเหรอครับ
เลี้ยงไม่ไปไหนตามมือด้วย เปลี่ยนมาอีกแล้วน้องเอนิชคุณ แล้วแบ็คเราจะทิ้งไม่มาได้ยังไง